ก็บ่ได้จำกัดพี่น้องหัวมาเอาหัวเข้าหางมาเอาหางเข้าคือกัน เออ แสดงว่าผู้โยนเข้านี่เข้าใจโยนอยู่พี่น้องสังเกตเบิ่งเพิ่นจะโยนเอาหัวไป ถ้าว่าถ้าหางเข้าไปแล้วอาจจะเฮ็ดให้ผู้ผู้ป้อนเข้านี่ บ่มีเวลาที่จะมามากลับเนาะ จะบ่มีเวลาจะมาอวย ฉะนั้นแล้วคันว่าหัวมาลักษณะนี้นี่เพิ่นก็จะเอาหัวเข้าไปเลย โอ้สุดยอดเลย รถปั่นเพิ่นจนได้มาจอดท่าพี่น้องเอ้ย เอาพบกับปาวีที่แดนลาวอีกเพียหนึงพี่น้อง มาเจอกันอีกแล้วกับ อ่ารุ่นสิงห์เปลือยจัมโบ้ เอ่อพ่วงด้วยรถอ่าคูโบต้า อ่าเป็นรถคูโบต้าปั่น เป็นของรุ่นของเกษตรพัฒนาพี่น้อง เดี๋ยวเราจะหน่อยจะติดตามบรรยากาศการปั่นของเพิ่น ฝีไม้ลายมือของเพิ่นว่าจะแรงส่ำใด สำหรับอ่าเฮ็ดกับรถคูโบต้านี่เนาะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง รถจนได้มาจอดท่าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ เจ้าของนายังมัดยังซ้ำอีกให้หนึ่ง โอ้ สุดยอดหลายห้าหกคน เออ ยังมัดอยู่ มัดซ้ำอีกให้หนึ่งมาซั่นเด้ เออถึงขนาดว่ารถเพิ่นได้มาจอดท่ากองเขาจุดนี้เลยกกมะขาม โอ้มีห่มเหมาะสมปันยัง ช่วงนี้เอ่อเขาบ่ทันหลายปานใดพี่น้องเออช่วงนี้รถปั่นก็ยัง อ่ารองานไปนำแดจังซี่นะบ่มีงานหลาย เด้กำลังเอารถตอกๆลงไปแก้อีกผู้มัดก็มัดท่า เอาติดตามรับชมอีกพี่น้องช่วงท้ายเดือนตุลา ช่วงท้ายเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบห้าบรรยากาศการปั่นเข้าของกันอีกทีหนึ่งให้ติดตามรับชม เอา มาเริ่มติดตามกำลังตั้งลำ ก็จะอ่าเข้าไปเทียบท่า <laughs> เทียบกองเข้าอยู่ แป๊บหนึ่ง โอ้เดี๋ยวมีจังหวะเด่นบ่ เอามือปิน คันบ่ถึกแล้วบ่อยากเข้าเด้เนาะ จึ๊บ เอาง่ายๆแบบนี้เลย นี่ยังอันนั้นตัวล็อกมันวะ
ตัวปั่น
เออซับโปรปัน อืม ประกอบ ได้อย่างง่ายดาย ตัวสีเหลืองนี่บ่ซับ ซับตัวปั่นมาซั่นเด้ โอ้รุ่นนี้พี่น้อง เพิ่นมีตะแกรงเรียบร้อยได้ ของแท้เลยรุ่นนี้แม่คักเออ เพิ่นมีตะแกรงกันสายพาน เพื่อความปลอดภัย สุดยอด นี่ เกษตรพัฒนาอยู่ทางด้านหน้า ขั้นตอนจุดเริ่มต้นเสียบเป่า ดึงผ้าแยง รอบๆบริเวณกองเข้าและไอ้ท้องกองรถเนาะ ขั้นตอนตำอิด เปิดท่อขึ้นจึก เอ่อท่อส่งเฟือง ออก เพิ่นว่ามันต่ำกระเทินมาซั่นเด้ต้องได้กลนเอาดินใส่ตีนมันอีก เออให้มันพอดีกับระยะ ฮึบ โอ้ เอาโคนไม้เติมอีกเด้ สแดงว่าต้องการความสูงขึ้นอีกว่าซั่นเด้ เพราะว่ากระสอบทางด้านหลังมันจะเลือดิน เพื่อให้กระสอบมันเข่งหั้นเนาะ เพิ่นเลยก็ได้เพิ่มระดับรถขึ้นอีก อึบ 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 เอ้ย จึก จึก พอดีบ่ สูงพอบ่บาดนี้ เออ เออ เพิ่นมักสูงๆเด้อพี่น้องเอ้ย การเกี่ยวกับตู้ปั่นนี่นะ เออ บ่คือกับรถหกหกที่ว่าเราเคยลงไปคลิปก่อนๆนั่นเนาะ มันจะสูงได้ระดับพอดีเป๊ะเลยเด้สำหรับรถหกหกหั้นเนาะ แต่ว่ารถรุ่นนี้มันอยากต่ำ ตีนมันอยากน้อย มันก็เลยเพิ่นก็ต้องได้เพิ่มระดับซอกไม้ห้องตีนขึ้นลักษณะนี้นี่เอง เพื่อให้มันสมดุลกับไอ้เป๋าเข้าว่าซั่นเด้ อ่า เดินเครื่องเป็นที่เรียบร้อย อ่า กับเกษตรพัฒนาสิงห์เปลือยจัมโบ้พี่น้อง รุ่นนี้ห้าฟุตครึ่งว่าซั่นเด้ เออ ยังมีเครื่องอยู่เด้ เออ เจ้าของเพิ่นบอกว่าห้าฟุตครึ่ง ก็เลยว่าเครื่องตามเพิ่นแหละ เพราะว่าเฮาเบิ่งบ่เป็นพี่น้อง จักเขาเบิ่งบนใดบ่ อันเบิ่งฟุตของไอ้ตู้ปั่นนี่เนาะ เพิ่นว่าสี่ก็ว่าสี่น้ำเพิ่น เพิ่นว่าห้าก็ห้าน้ำเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเบิ่งบ่เป็น จักเขาเบิ่งบนใด ถามอันเจ้าของเพิ่นอยู่เด้ บางเทื่อเฮาก็ถามเจ้าของเพิ่นอยู่ไสเขาเบิ่งบนใดเบิ่งฟุตมัน เจ้าของเพิ่นก็ยังบ่ฮู้เด้ เพราะว่าซื้อต่อมือเพิ่นมาอีก คันซื้อมาแล้วเพิ่นว่าห้าก็ว่าห้าฟุต เพิ่นว่าสี่ก็ว่าสี่ซั่นนะ <laughs> แต่ว่าเฮาบ่จักที่สังเกตว่าเฮาสังเกตอยู่บนใดเบิ่งบนใดสำหรับเบิ่งฟุตของมันหั่นเนาะ อันนี้เพิ่นก็ซื้อต่อเพิ่นมาอีกพี่น้องอยู่ประมาณ เจ็ดแปดหมื่นแล้วว่าซั่นเด้ สำหรับตู้หน่วยนี้นี่ อ่า มาเพิ่นก็ใช้มาได้สามปีแล้วสำหรับตู้หน่วยนี้เนาะ เอาทีมงานของเฮาก็มีหลายอยู่ ไอ้ช่วงระหว่างที่ว่าสูงๆตำยิดนี่มันก็ง่ายๆอยู่แล้ว เพราะว่ามัน อ่า ของเขามันอยู่สูง อ่า อยู่ใกล้ๆกับถาดเลยเด้ เออ เฮามาเบิ่ง อ่า การเดินเครื่องของเพิ่นพี่น้อง จักรนี่รู้สึกว่าจะพุ่งกระจูดอยู่เด้ สุดยอดบ่ มาเบิ่งจุดเขารีบนี่ปัดโธ่ คือว่าสูงเกือบซ้ำกับทอเฟืองเลยว่ะ มันลมแห้งเกินไปบ่จักนี่นะ เดี๋ยวจะน้อยเฮาจังเบิ่งตรวจสอบเบิ่งว่าเขานี่มันจะมีเม็ดตรงออกบ่ เพราะว่าเฮาสังเกตเบิ่งว่าลมคือว่าจากแห้งนี่แหละ สังเกตเขารีบดอกว่ามันคือว่าทางสูงแท้สนะ เออ เจ้าของเพิ่นสิฮู้บ่เนาะนี่เนาะว่าลมแห้ง ขึ้นอยู่กับการปรับคือกันเด้พี่น้อง ปรับลมนี่ก็มีส่วนเกี่ยว เฮาคิดว่าดอกว่า เออ คิดว่าลมน่าจะมีส่วนเกี่ยวเด้ ว่าสมดุลกันบ่หั่นเนาะ บางเทื่อเครื่องแรงเกินไปลมแห้งนี่ก็เฮ็ดให้เขาเม็ดตึงออกได้คือกันเด้ เดี๋ยวเบิ่งทางท้ายจุดเข้าออกก่อนแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าจะออกอย่างสวยงาม โอ้ เข่าเพิ่นงามเนาะ เข่างามเนาะ
เซบังไฟ โอ้เซบังไฟ
เซบังไฟว่าซั่นเซใดเซซีวะ
เฮ้ยบ่ฮู้
<laughs> คิดว่าน่าจะเป็นเซซีหลายกว่า เออ เซบังไฟพี่น้องเอ้ย ถือว่างามของเพิ่นอยู่เด้ บอกอะไรแบบจวดๆเลย เออ เป็นข้าวเปลือกขาวคือกันพี่น้อง สำหรับข้าวพันธุ์นี้เนาะ ข้าวเปลือกขาว เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งลีลาการปั่นเอ่อการป้อนของเพิ่นก่อนพี่น้อง ว่าของเจ้านี่จะ อ่าป้อนได้แรงบ่สำหรับตู้ห้าฟุตครึ่งนี่เนาะ ก็ขับเคลื่อนด้วยคูโบต้าพี่น้อง เออ เอ่อขับเคลื่อนด้วยคูโบต้าปั่น สำหรับตู้ปั่นหน่วยนี้เนาะ เกษตรพัฒนาสิงห์เปลือยจัมโบ้ มาหับใส่ในทงไห้ทงนานอยู่สปป.ลาวพี่น้อง เบิ่งลีลาการปั่นกับปั่นได้อย่างต่อเนื่องเลย เออ กับบ่ได้จำกัดพี่น้องหัวมาเอาหัวเข้าหางมาเอาหางเข้าคือกัน เออ สังเกตเบิ่งเฟืองเพิ่นออกทางด้านนั้นก็ ออกไปได้อย่างต่อเนื่องโดยที่บ่มีการสะดุดเลยฟังเสียงเครื่องของเพิ่นนี่เนาะ แสดงว่าผู้โยนเขานี่เข้าใจโยนอยู่พี่น้องสังเกตเบิ่งเพิ่นจะโยนเอาหัวไป คือบางพื้นที่คนที่ว่ายังบ่เข้าใจเรื่องอ่าการโยนนี่บางคนก็เอา เอาทั้งหางเข้าไปหั่นนะ ถ้าว่าทั้งหางเข้าไปแล้วอาจจะเฮ็ดให้ผู้ผู้ป้อนเขานี่ บ่มีเวลาที่จะมามากลับเนาะ จะบ่มีเวลาจะมาอวย ฉะนั้นแล้วคันว่าหัวมาลักษณะนี้นี่เพิ่นก็จะเอาหัวเข้าไปเลย เออแต่ว่าคันคันมีทั้งปลายมานี่ก็ ก็จะเอาทั้งปลายหรือว่าทั้งหางเข้าเข้าไปเลยแหละแต่ว่า เออ หรือว่าเพิ่นก็มีอาจจะเป็นที่ว่าเพิ่นจะแนะนำกันมาก่อนแล้วว่าให้เอาทางหัวเข้าไป เออทางว่าเอาทางปลายเข้านี่มันจะยากต่อการ อ่ายัดเข้าก็เป็นไปได้ สำหรับจุดนี้ก็จะได้ขึ้นอยู่กับอ่าเขตเขตบ้านนาโนกุมพี่น้องนาโนกุมนายางนี่แหละเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์เนาะ เอ่อมาติดตามบรรยากาศยังทงไงทงนา เอ่อ อยู่ในช่วงระหว่างส่งท้ายเดือนตุลาปีสองพันยี่สิบห้า ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมไปกัน สำหรับจุดนี้ค่าบริการก็ซาวถอกหนึ่งได้พี่น้องเอ่อคือเราเคยกล่าวไปแหละว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่อ่าจะบ่คือกันจะแตกต่างกันเด้เนาะ บางพื้นที่ก็แพงบางพื้นที่ก็ถูก แต่สำหรับซาวถอกหนึ่งนี่ถือว่าถูกเนาะจะบ่ได้แพง เอ่อถ้าหากว่าได้ ได้ซาวกระสอบนี่เพิ่นก็จะเก็บกระสอบหนึ่งลักษณะนี้ ส่วนหลายอยู่ในพื้นที่นี่เพิ่นก็จะจะเอาเป็นเป็นข้าวพี่น้องเพิ่นจะบ่ได้เก็บเป็นเงินเนาะจะไล่เป็นข้าวเลย ว่าจะได้หลายได้น้อย เอ๊ทางเจ้าของเพิ่นกำลังมาตรวจสอบ เอ่อ เพิ่นว่าไปตรวจสอบแล้วว่าเป็นข้าวแบบเครื่องเม็ดนะพี่น้องก็บ่ถึงขนาดเต็มนะรีบอยู่กับเครื่องเม็ดนะบ่ถึงขนาดเต็มเพิ่นก็เลยยา เด้เพิ่นก็ไปปรับลมอีกน้อยนึง อ่าปิดลมเพราะลมมันแรงเกินไป ได้มาแล้วหกกระสอบพี่น้องกองเขารู้สึกว่าจะลงไปเครื่องนึงละ <laughs> เออลองเบิ่งจะได้จักกระสอบกองเขากองบ่ใหญ่แต่ว่าสุด อ่าหลายตะเฟืองว่าซั่นเด้ โอ้ทีมงานหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับจุดนี้นี่ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่ามีความนิยมอยู่ทางสปป.ลาวได้พี่น้องสำหรับรถรุ่น อ่าตู้ปั่นรุ่นที่ว่าเพิ่นใช้กับรถคูโบต้ารุ่นนี้เนาะ ก็อยู่ในเขตนอกอยู่ในพื้นที่ของเมืองโทรคมนี่หลายได้พี่น้องแต่ว่าส่วนหลายที่เราเห็นจะเป็นรถที่ว่าใช้กับเครื่องคูโบต้ามาทำการแก้เนี่ยเนาะมามาปั่นนะใส่เครื่องปั่นรุ่นนี้ก็คือ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง ของคูโบต้า เออ สำหรับตู้รุ่นนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็มีความปลอดภัยเด้เพิ่นจะมีตะแกรงใส่อ่าที่ว่าช่องกันสายพานเนาะ เอ่อมีตะแกรงกันสายพานเพื่อให้มีความปลอดภัยต่อกับอ่าผู้ที่ใช้งานนี่นั่นล่ะวะ เอ่อ พ่วงใส่กับอ่า ก้นรถไถแบบนี้เลยพี่น้องง่ายๆ เสียบถอดง่ายๆเนาะ เออ ตัวซับเผาก็อยู่ทางด้าน ก้นทางหลังนี่เลย ก็เป็นของเกษตรพัฒนา ก็ถือว่าแรงได้ใจ เออสังเกตเบิ่งเฟืองขึ้นแบบต่อเนื่องอยู่ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ว่าใช้ดีคือกันได้เนาะสำหรับคนใช้กับไอ้รถคูโบต้าเนี่ย ถือว่าก็มีความนิยมเด้อพี่น้องสำหรับไอ้ตู้ปั่นข้าวลักษณะนี้เนาะเพราะว่าอยู่สปป.ลาวนี่เพิ่นก็ยัง มีความต้องการที่ว่ารักษาเฟืองไว้หลังจากที่เพิ่นปั่นลักษณะนี้แล้ว ก็คิดว่าภายในมื้อเช้านี้เพิ่นจะเอารถมาอัดเฟืองเพื่อจะเก็บรักษาไว้ให้งัวให้ควายอีกต่อไป เพราะว่าเหตุผลหนึ่งที่ว่าเพิ่นใส่คนเจียวแล้วก็ใส่รถปั่นลักษณะนี้นี่เพื่อเจเพื่อที่จะเก็บเฟืองไว้ให้งัวให้ควายนั่นเอง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิไปเบิ่งอ่าเทคนิคการหยิบเป้าของเพิ่น อันนี้ก็คือกันเด้อพี่น้องอยู่แต่ละพื้นที่นี่การหยิบเป้านี่ก็แตกต่างกันคือกันเด้โอ้โหยกขึ้นสูงเด้อพุ่นนี่ <laughs> เออ เป็นจังไดแสดงว่ายังบ่พอ เออมันบ่พอเราก็ต้องได้กรอบเติมอีกน้อยนึงเพื่อให้มันเต็มเป้าว่าซั่นเด้ เออ ให้มันแน่นๆเลยแม่นบ่ โอ้ มาเรียบร้อยแล้วโอ้เสือกฟางนี่เพิ่นเตรียมไว้ถือว่าอ่าเหลือเฟือเลยเออเป็นร้อยก็ว่าได้ละเฮ็ดบาทเดียวแล้วไปรายงาน นี่มาเพิ่นก็จะจับลักษณะนี้ได้ ตบซ้ายตบขวา ทักก่อนเออทักด้านหัวเออเราทักแบบคือหยิบเครื่องนี่ได้หลังจากนั้นดึงมาเออดึงมาปั๊บแล้วก็จะอยู่ยานกลางนี่มันก็จะห้อยห้อยห้อยเบิ่งก่อนเนาะว่าเขาจะห้อยมาหลายส่ำใดลอยห้อยมาห้อยแบบห้อยเกี้ยวเนาะห้อยเกี้ยวเลยหลังจากนั้นก็มาถึงส่วนนี้เพิ่นก็ทักแล้วก็จะดึงเข้าหากันปั๊บตบซ้ายตบขวามัดโทเรียบร้อยนี่คือเทคนิคการอ่าหยิบเป่าของอ่าในคนในพื้นที่นี่เนาะแต่ละพื้นที่อาจจะบ่คือกันเอาก็จะมีประมาณเท่านี้เลยพี่น้องเอาคลิปวิดีโอนี้ก็เอามาฝากกันสั้นๆอ่าอาจจะบ่แล้วดอกคันสิแล้วมันก็สิยาวโพดเอ่อได้หลายส่ำใดเฮาก็บ่แน่ใจคิดว่าจะอยู่ประมาณสามสิบกระสอบนี่แหละสำหรับนาเพิ่นสี่ไร่นี่เนาะเอ่อก็ขอขอบใจทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมด้วยดีจบไปกระทั่งบรรยากาศของกำลังปั่นอยู่ในพี่น้องของอ่าพัฒอ่าอ่ารุ่นเกษตรพัฒนาสิงห์เปลือยจัมโบ้รุ่นนี้ห้าฟุตเครื่องมาอ่าบริการทงไงทงนานอยู่ขอบเขตเมืองทุรคมแขวงเวียงจันทน์ใส่พ่วงกันกับรถคูโบต้าโอ้กับทีมงานหลายๆเลยพี่น้องเอาขอบคุณขอบใจอีกทีหนึ่งเอาไปเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบใจสบายดี